พาไปลอยกระทงที่สวนสาธารณะจตุจักร ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกด Subscribe ให้กับช่อง Black Cats and I Channel
ดูก่อนได้นะคะ ใบละแปดสิบบาทค่ะ
เมื่อคืนนี้คุณผู้ชมไปลอยกระทงที่ไหนกันบ้างคะ ปีนี้เรามาลอยกระทงที่สวนสาธารณะจตุจักรกันค่ะ ที่นี่ดีนะคะ บรรยากาศร่มรื่นนะคะ มีสีเขียวๆให้มองเพลินตาเพลินใจ สถานที่ก็กว้างขวาง ไม่แออัดเลยนะคะคุณผู้ชม มีที่นั่งให้พักผ่อนหย่อนใจมากมายเลยค่ะ ถ้าปีหน้าคุณผู้ชมไม่รู้จะไปลอยกระทงที่ไหน ก็ขอแนะนำมาลอยกระทงที่สวนสาธารณะจตุจักรได้เลยนะคะ เพื่อจะเป็นไอเดียให้กับคุณผู้ชมในปีหน้านะคะ คลิปวิดีโอนี้นะคะก็จะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศงานวันลอยกระทงที่สวนสาธารณะจตุจักรกันค่ะ
The rainbow cute. ปูกินน้ำ ปูกินน้ำ ไม่ลืมแก้ตัวใหม่ลูก
อ๋อเพราะว่าเขาเปิดให้เฉพาะวงเดียวมากกว่าเพราะหมาย
ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ คอมเมนต์ and share และอย่าลืมช่วยกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ช่วยกดติดตามเข้ามาเยอะๆเลยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ